สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมีสเปรย์เซรั่มมาแนะนำค่ะตัวนี้นะคะนี่ Inkiss Magic Hair นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวโปรดของจ้าณนะตอนนี้เลยเพราะว่าเขาแบบเพอร์เฟกต์กับมากๆทำไมต้องเป็นสเปรย์เซรั่มพี่จ้าคืออันนี้มันเป็นสเปรย์ติดผมขาวติดผมบางคนที่แบบหัวร้านอย่างของจ้าเนี่ยจ้าจะมีปัญหาคือตรงนี้อันนี้คือตอนจ้าฉีดไปแล้วนะ นิดหนึ่งนะคะคือจะจะมีเวลาจะรวบผมอะ่ะเออเนี่ยอย่างเงี้ยนะเห็นปะห,วหวัวล้วาน,นเ,ออเนาลวลารวบผมอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นปะมีปัญหาจ้ะแล้วคนที่แบบว่าผมงอผมอะไรอย่างงี้ตรงนี้ช่วยได้เลยแล้วตัวนองก็มีเซรั่มที่จะก,ก็คือว่าเขามีเซรั่มยู่ในสเยดด้วยคือวันนี้เราปิดผมบางชีดติดผมบางใช่ไหมคะแต่วันนี้คืนดีคุณขาผมขึ้นมาด้วยค่ะเพราะว่าเซรั่มทําให้ผมเราขึ้นอ่ะเดี๋ยวลองชีดกัน เดียบๆนะคะโอ้โหคือดีอะคุณไม่ไม่คุณแต่มันจะแห้งยากกว่าสเปรย์ปกติหนึงนะคะเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นออร์แกนิกค,ค่ะแล้วก็มีเซรั่มด้วยนะคะคืออันนี้ข้อดีที่จะชอบมากๆคือหนึ่งเลยไม่ละคายเคืองหนังศรีรษะสองไม่แห้งค่ะ ไม่ลอกและที่สําคัญคือกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากอันนี้คุณขาไปลองหาซื้อนะคะไปตำลยจ้ะแม่ In Kiss Magic Hair นะคะโ,โหรดดับลดดับอันนี้สีน้ำต,ตาลนะคุณนี่เอาเมือเกลี่ยเกียได้หรือจ้าคือลดโอ้โหประมาณสักถ้าไม่ใช้ใดก็ประมาณห้าสิบนาทีแต่ถ้าใช้ใดก็ประมาณ นทีปะป่าแคแห้งแล้วเดี๋ันไปได้ผมก่นนะคะบ๊ายบาย